นอกพุ่มในพุ่ม
พ่นกิ่ง
พ่น พ่นอ่าพ่น
อ่า
อ่าเอาเลยพ่นกิ่งก่อนอ่ะพ่นกิ่ง
อ่ะ
พ่นกิ่งเพื่ออะไร
<laughs>
ในเมื่อมันต้องการกิดกดจิ๊บในต้น
งั้น
เราเรามีเหตุผลเราต้องพ่นกิ่ง
งั้นเปลี่ยนคำถามเลย
แปลว่าแปลว่าแปลว่าคือพ่นให้โดนปลายยอดมากที่สุดนั่นคือจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุด
ปลายยอด
อ่า
ใช่เพราะว่ามันทำหน้าที่นั้น
ในพุ่ม
อืม
ก็คือเราหวังพ่นใต้ใบเนาะ
ว่าปากใบ
อ่า
ก็คืออีกเท่าตัวหนึ่ง
อ่า
อ่าแต่จะไปพ่นกิ่งเพื่อพ่นให้มันออกดอกมันไม่มันไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่มันนะ
เจ๊ถามว่าเจ๊ทำตาอย่างนี้ใส่ผมดิ
<laughs> อย่าดูอย่าดูอ๋อ
เจ๊อย่าดุดิเจ๊จะแบบ ไม่ได้นะ
ไม่ได้ดุนะ อันนี้ เป็นความสงสัย
เนี่ยเจ๊ดุผม
พ่นเพื่ออะไร ไม่ได้ดุดุยิ่งกว่านี้ดูต้องมีไม้เรียว
เออ
แล้วตอนนี้จะเห็นได้ว่าบางสวนอะเริ่มเริ่มที่จะพ่นกันละนะคะแล้วแล้วก็อยู่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ฝนตกเยอะ
ค่ะ อืม
สมมุติว่าเราพ่นไปแล้ว ต้องกี่ชั่วโมงต้องไม่โดนฝนกี่ชั่วโมงที่
อ๋อโอเค
อืม
ค่ะ อ่าคำถามนี้ดีมากเลย เพราะว่ามีคนถามเยอะเนาะ บางคนเนี่ย สมมติกำลังพ่นๆไปเนี่ย ต้นสุดท้ายเนี่ย อีกประมาณสักขณะที่แบบพ่นๆเสร็จต้นสุดท้ายแล้ว อีกครึ่งชั่วโมงฝนตกไม่ต้องซ้ำแล้ว
ฝนตกอืม
ถือว่าสารแพคโคได้เข้าไปทำงานแล้ว แต่ถ้าขณะที่กำลังพ่นๆแล้วฝนตกปังปุ๊บเดี๋ยวนั้นเลย แล้ววางสายปุ๊บ ให้นับต้นสุดท้ายกลับมาพ่นใหม่ ต้นเดียวเท่านั้น ค่ะ
อืม
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่าเราพ่นเสร็จวันนี้ทั้งแปลงและอีกประมาณเกินครึ่งชั่วโมงไปแล้วเนี่ย แดดแรงๆ
สบายใจได้
สบายใจได้ไม่ต้องซ้ำนะคะ
อ่า
ถ้าซ้ำคืออีกหนึ่งเท่าตัวแน่นอน ค่ะ
อืม
สารแพคโคไม่ต้องรอว่าอีกสามวันห้าวันทำงาน หลังจากที่เขาเข้าสู่ช่องว่างระหว่างเซลล์ปลายยอดได้หมด เขาเริ่มทำงานทันที
อืม
แต่จะค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่เราให้ไปอีกรอบหนึ่ง เหมือนเราให้เขากินน้ำแก้วที่สอง
อืม
ค่ะ
อ่ะทีนี้พูดถึงน้ำแก้วสองละ มันมีอย่างนี้ พ่นสองครั้ง
อ่าใช่
ค่ะ
พ่นดอกแรกปั้ง แล้วอีกสัก พักหนึ่งก็คือซ้ำครั้งที่สอง
เอ่อ เหตุการณ์นี้ควรเกิดขึ้นต่อเมื่อเราคิดว่าเรายังไม่แม่นพอแล้วครั้งแรกใช้โดสปริมาณโดสของ เอ่อ แพคโคน้อยในเดือนที่ฝนมากนะคะ แต่ถ้าเราใช้น้อยในภาวะของ ฝนสุดท้ายหรือฤดูที่ไม่มีฝนแล้ว เราจะพ่นซ้ำหรือไม่ให้ดูอาการแตกยอด เป็นหลัก
อ่า
นะคะ ถ้าว่าเราพ่นในระยะฝนหนักๆแบบนี้ในโดสที่ต่ำโอเคเราต้องซ้ำแน่
อืม
เพราะเราพ่นโดสน้อยจากที่ควร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบ อย่างนี้ แล้วอีกกี่วันถึงจะเป็นคำถามใช่ไหมคะว่าอีกกี่วันควรจะซ้ำ อีกกี่วันควรจะซ้ำ พี่ไม่ได้เป็นตัวบอกได้ ต้นทุเรียนเป็นตัวบอกเราว่าควรจะซ้ำ ควรซ้ำวันไหน ควรจะซ้ำต่อเมื่อมีอาการป่องของปลายยอด
อื
ก็คืออาจจะสิบวัน
อ่าดู
มอืม
ดูอาการของปลายยอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ละคนพ่นน้ำหนักมือไม่เท่ากัน บางคนพ่นอัตราน้ำน้อยมากเลย
อ่า
สิบ ลิตรต่อต้น หรือว่า ห้า ลิตรต่อต้น ประมาณ เจ็ด วัน ฝนหนักๆทุกวัน พอแดดแรงสามวันปุ๊บปลายยอดป่องเลย
เรียบร้อย หมอ
พยายามดูปลายยอดเมื่อไหร่ที่เป็นเหมือนหัวปีป่องๆ แสดงว่าจิ๊บกำลังทำงาน
ค่ะ
ก็เอามาซ้ำได้อีก แล้วก็จะยืดระยะเวลาได้อีก แต่ไม่ควรมากเกินกว่าครั้งแรก
อืม
หมายถึงว่าอัตราสารนะคะ
อ่า
แต่
เช่นครั้งแรกห้าร้อย
ค่ะ
ครั้งต่อไปก็ไม่เกินสองร้อยห้าสิบ
เช่นครั้งแรก สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งสอง
อ่าอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์ดีฝ่าเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
ใช่ค่ะ เออ สิบเปอร์เซ็นต์ ครั้งที่สองก็ไม่ควรสิบเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่าแต่
อืม
แต่มีกรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำสารในฝนสุดท้าย คือไม่มีฝนแล้ว นานๆฝนจะมาเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว เอ่อ การทำสารครั้งเดียวอาจจะเพียงพอ แล้วเป็นการทำสารเพื่อเป็นการโฉบสารเพื่อให้เกิดการออกดอกเสมอเท่านั้น ไม่ใช่สารนอกฤดู คำว่าทำสารนอกฤดูคือการไม่ให้
อืม
อ่า ดอกมันชนกันใน ในฤดู แล้วก็ก่อนหรือหลังแล้วแต่
อืม
อันนั้นก็อยู่ที่กำหนดฝนใช่ไหมคะ ถ้าฝนมากแบบเดือนสิงหาแบบเดือนกันยา อันนี้ก็คือเราสามารถจะซ้ำได้และควรซ้ำเพื่อ เพื่อเร่งเร้าให้เขาอ่ะ อ่า จิ๊บในต้นน่ะนิ่งเพียงพอกับอาหารที่เราเติมไปแล้วออกดอกได้
ค่ะ
แต่ถ้าในฤดูอ่ะมันออกอยู่แล้ว ถึงไม่ทำสารก็ออก
อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเพื่อความสบายใจ โดยการกดจิ๊บให้นิ่งกับที่มากที่สุด และให้ออกเสมอ ควรจะทำแค่หนเดียว ไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นต้องซ้ำหรืออะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าโดยธรรมชาติเขาออกอยู่แล้ว ถูกไหมคะ ใน ในฤดูของเขา
ควรให้จบในครั้งเดียว
อ่า มัน มัน มันไม่จำเป็นต้องซ้ำ นอกจากเราอาจจะใช้สารต่ำ หรือว่าพ่นกลัวเกินไป บางคนใช้สาร สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่พ่นแวบเดียวเลย
อืม
แบบพี่อาจจะพ่นได้ประมาณ สิบ ต้น จอร์จอาจจะพ่นได้ สามสิบ ต้น นั่นเท่ากับสาม
อืม
สามเปอร์เซ็นต์เองนะ คือต่ำมาก
คือน้อยน้อยไปเยอะมาก
ใช่ แล้วก็การเคลื่อนย้ายจิ๊บก็จะเกิดขึ้นไว พอไวปุ๊บ เอ้า พี่ผมทำไมเป็นอย่างนี้ นี่เราต้องดูวิธีการพ่นของเราเองด้วยนะคะ
อันเนี้ยเป็นการบอกว่าพ่นน่ะถึงจะอัตราเท่ากันก็ได้ผลที่เหมือนกันเพราะว่าเวลาพ่นแต่ละคนเนี่ยบางคนพ่นโชค
ถูกค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนพ่นไวอืม
บางคนพ่นเร็วใช่ต้นอายุเท่ากันรูปทรงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใบเท่ากัน
อัตราเท่ากันแต่พ่นพ่นเปลี่ยนคนก็
ใช่ค่ะ ก็ไม่เหมือน
ก็ไม่
ไม่
กัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วหลังจากพ่นไปแล้ว
ค่ะ
เอ่อกี่วันคะถึงจะฟันธงได้ว่าเออเนี่ยมันออกมามันมันไงมันยุติการการการควบคุมจิ๊บแล้วอะ
ก็เมื่อไหร่ที่มันเป็นการแตก
เป็นป่อง
ยอด
ปลายยอด
เนี่ยเหรออ๋อจะ
ใช่ค่ะ
ยอด
ไม่สามารถนับวันได้ใช่ไหมคะ
ปลายยอด ใช่ค่ะ ปลายยอดเคลื่อนย้าย
อืม
มันจะอยู่ที่ประมาณอย่างน้อยๆก็ห้าวัน
น่า
บางคนนะเคยเจอมานะจากประสบการณ์
อืมอืม
เร็วกว่าสาร ใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แต่กลัว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาก โฉบไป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 
วิ่ง
อ่าอ่าอ่า
อ่า
ห้าวันที่ขยับละ
เหรอ
ทำไมขยับไวแบบนั้น เพราะว่าบางคนพ่นในระยะใบที่กำลังป่อง หรือ ขณะใบที่กำลังคือแก่เต็มที่หรืออาจจะเป็นแบบ
อา
ก็
หางปลา
กำลังจะ
ยังยังไม่กลางอ่ะคือยังไม่สุดใบสุดท้ายใบสุดท้ายก็ต้องทำหน้าที่ของมันเพราะ
อ่า
อา
นั้นพอฝนหนักหนักหนักมา จิบพุ่งเลยในวันที่ปรุงอาหารได้เต็มที่สองสามวัน
ถูก
อ่า
ค่ะฉะนั้นน่ะมันอยู่ที่เราอะค่ะมีความเข้าใจอย่ากลัวอย่ากลัวก็คือต้องมีสติก็อย่าชะล่าใจเช่นกันอย่าประมาทอย่าชะล่าใจว่าโอ้ฉันได้ฟังมาว่าใส่เท่าไหร่ก็ได้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ถ้าคุณใช้สารระดับเต็มโดสเต็มโดสหมายถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มเต็มต่อน้ำสองร้อยลิตรอย่างเงี้ย คุณต้องแม่นในการจะให้น้ำต่อต้นที่ว่าต้นหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ลิตรคือกำหนดว่าโอเคยี่เอ่อสิบห้าต้นนะอะไรอย่างนี้ไม่ใช่แบบ โอ้เห็นในคลิปเขาว่าพ่นชุ่มโชคแบบนี้หยดอย่างนี้แต่คุณไม่รู้เลยว่าเขาใส่สารกี่เปอร์เซ็นต์
อา ๆ อืม
เปอร์เซ็นต์ของเขากับคุณไม่เท่ากันอย่าไปเอาวิธีคนอื่นมาทำการบ้านของเราจงเอาความเหมาะสมของในแปลงเราอะเป็นตัวกำหนด ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดยังไม่แม่นพอให้ใช้ต่ำไว้ก่อนแล้วซ้ำได้ในภาวะของฤดูที่ฝนตกหนักๆแต่ในนอกอ่าแต่ในฤดูก็มาดูภาวะของความเหมาะสมถ้ามันแล้งมากก็ไม่ควรจะใช้สารซ้ำ
ต่ำน้อยอืม
สารซ้ำ
ค่ะ
ใช่ค่ะอืม
แล้ว แล้วหลังจากที่พ่นสารไปแล้ว การจัดการหลังจากนั้นน่ะคะ การให้น้ำ การใส่ปุ๋ย
เอ่อหลังจากพ่นสารไปแล้วก็เราก็ต้องดูว่าก่อนหน้านี้มาเราสะสมมายังไงใช่ไหมคะแล้วก็ดูการเคลื่อนย้ายเอ่อดูเขาเรียกดูการเคลื่อนย้ายใต้ท้องกิ่งก็คือดอกบางทีคนดูไม่เป็นใช่ไหมคะอาจจะดูความเครียดของใบใบจะมีความเครียดให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่าโอเคมีความเครียดระดับไหนถ้าเราพ่นสารไปแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าฝน
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีคำถามตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะปล่อยน้ำเพราะฝนมันตกโดยที่เราไม่สามารถจะกำหนดได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเราพ่นในขณะที่ว่าพ่นไปแล้วเนี่ย ใกล้ๆฝนสุดท้ายใช่ไหมคะใกล้ๆฝนสุดท้ายหมายถึงว่าใกล้ๆเดือนตุลาตุลาฝนเราจะเริ่มถอยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า
อ่าเขาบอกว่าพี่น้ำผมอะพ่นไปละแล้วเมื่อไหร่ผมจะปล่อยน้ำพี่ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่จะปล่อยน้ำเพราะบ้านพี่ฝนตกบ้านเธออาจไม่ตก
อืม ไม่ตกอาใช่
บ้านเธออาจตกบ้านพี่อาจไม่ตก
อืม
ก็ให้ดูเราว่าฝนสุดท้ายของแปลงเราเนี่ยเมื่อไหร่ สมมติฝนสุดท้ายของเราฝนสุดท้ายหมายความว่าอะไรหมายความว่าหมดฤดูฝนอย่างแท้จริงแล้ววันเนี้ยเป็นวันที่ห้าสมมตินะคะวันเนี้ยมันเป็นวันที่ห้าฝนไม่มีละไม่ใช่สู่ฤดูฝนละแต่เราเพิ่งเพิ่งเอ่อสารเราทำไปแล้วยังไม่ออกดอกใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
อืม
อ่า นับจากฝนสุดท้ายเนี่ยไปเนี่ยดูยังไง ดูว่าแต่ละแปลงเนี่ยกำหนดวันไม่ได้ด้วยเพราะดินของแต่ละแปลงไม่เหมือนกันดูอะไรดูความโศกและความเครียดของใบ
ไม่เหมือนกัน
เมื่อไหร่ที่เก้าโมงเช้าแดดแรงๆใบสลดหดหู่ ตกแล้วเหลือเกิน
ใบห่อลงเงี้ยเหรอคะ
อ่าต้องเทียบเทียบเราต้องมองภาพตอนตอนต้นปกติให้เป็นด้วยว่าปกติเนี่ยเวลาเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ใบยังปกติอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับ
ปกติใช่ปกติเนี่ยถ้าทุเรียนสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีอะไรฝนน้ำเสมอโอเคดีเนี่ยมันจะเขาจะหลับหรือว่าคายน้ำสูงสุดช่วง สิบเอ็ดโมง
ครับ
ใช่ไหมคะ สิบเอ็ดโมงและบ่ายสองจะเริ่มกลับมา
อ่า
ตั้งอีกครั้งหนึ่งที่เขาเรียกว่าทุเรียนหลับ
อืม
จะหลับช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองแต่ละแปลงหลับไม่เหมือนกันอีกถ้าดินทรายหลับไวกว่า
ให้มัน อ่า
ถ้าดินอุ้มน้ำดินเหนียวแบบน้องฟ้าจะหลับช้าหรือไม่หลับเลยก็มีเพราะว่า
ค่ะ อืม มันฉ่ำมันอุ่มอยู่เนี่ยอืม
ดินอุ้มน้ำใช่ค่ะ
อืม
ฉะนั้นน่ะต้องดูพื้นที่ตัวเองให้เป็นก่อนใช่ไหมคะถึงจะสรุปงานที่จะทำกับเนื้อหาที่จะทำให้เหมาะสมกับแปลงของตัวเองทีนี้ถามว่าถ้าในกรณี standard ให้ดูยังไงให้ดูแบบที่บอกอะค่ะที่ที่ที่จอร์จบอกเมื่อกี้ว่ารู้ว่าพื้นที่ของตัวเองอะหลับเวลาไหนแล้วสมมุติของน้องฟ้าของพี่อะอดน้ำประมาณสิบวันใบเริ่มตกตั้งแต่เก้าโมงไหวแล้ว
อ่าอ่า
อืม
น้องฟ้าอาจจะถึงยี่สิบวัน
อืม
เพราะความอุ้มดิน
สภาพดิน อืม
อุ้มน้ำของตัวเองใช่ระดับ
อุ้มน้ำในดิน
อ่า
น้ำในดินของของน้องฟ้าต่ำแล้วก็ยังไม่ได้ลดลงไปเท่าไหร่ฉะนั้นให้ดูการคายน้ำแบบนี้แล้วการสลดของตัวเองในแปลง
อืม
ถ้าช่วงเก้าโมงเช้ากว่าๆแล้วใบเริ่มตกและมีความเครียดในรอยหยักของใบนั่นแสดงถึงเวลาแล้วที่จะกระแทกน้ำในครั้งแรกการทำสารการให้น้ำครั้งแรกมีความสำคัญต่อการออกดอกให้เสมออันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเพราะการให้น้ำครั้งแรกเนี่ยเป็นการกระตุ้นจิ๊บในต้นให้ทำงานกระตุ้นจิ๊บในต้นให้ทำงานและสัมพันธ์ยังไงเขาขาดจิ๊บก็คือน้ำถูกไหมคะ
อืม อ่า
ค่ะ
ไนโตรเจนเขาขาดพอเขาขาดเนี่ยดอกเนี่ยมันต้องใช้จิ๊บมันต้องใช้ไนโตรเจนเป็นตัวเคลื่อนอย่างชัดเจนมันแลดูเหมือนออกแต่ออกแบบงงๆออกแบบนิดๆออกแบบท้องป่องๆอันนั้นคือเขายังน้ำไนโตรเจนน้ำยังไม่เดินเต็มที่น้ำแบบว่าในต้นยังไม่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 พอแต่การกระแทกน้ำให้เต็มที่พิกัดปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเขาได้รับแล้วเอาน้ำไปใช้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพรวดเลยถ้าทำได้แบบนี้ค่อนข้างที่ดอกจะออกโคนยันปลายอย่างที่พี่น้ำเคยโชว์ในเฟซของพี่น้ำต่างๆว่าเฮ้ยพี่ทำยังไงอ่ะเป็นคำถามว่าทำยังไงดอกหนูไม่ออกเหมือนของพี่เลยของหนูออกกิ่งหนึ่งสามกระปุกห้ากระปุก
อืม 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 เออของพี่น้ำออกเป็นลาค่ะพูด
เป็นราว
ออกเป็นกิ่งกิ่ง
ไม่ได้พ่นสารใต้ท้องกิ่งนะอันนี้บอกก่อนอันนี้ไม่ได้พ่นสารในท้องกิ่งแล้วก็ไม่ได้ว่าต้องสะสมอะไรมากมายเทคนิคจริงๆก็คือเทคนิคนี้สำคัญต่อการไล่ให้ทุเรียนออกโคนยันปลายได้
อ่า
อืม
คือเทคนิคน้ำแรกเท่านั้นหลังจากนั้นถ้าเราพลาดไปแล้วทำไงยากเริ่มยากขึ้นแหละ